ภูมิแพ้แก้ได้ง่ายมากค่ะ ภูมิแพ้เป็นอีกโรคหนึ่งที่พบมากกันในปัจจุบันค่ะ สาเหตุของภูมิแพ้เราก็รู้กันอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่สามารถแก้ให้หายขาดได้ค่ะ เพราะฝุ่นมีอยู่ทั่วไปค่ะ ทำให้เป็นโรคเรื้อรังและกลายเป็นโรคประจำตัวไปในที่สุด แต่ในทางการแพทย์ปัจจุบันได้พิสูจน์แล้วนะคะว่าถั่งเช่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันและรักษาโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะด้วยกลไกการทำงาน 3 อย่างด้วยกันค่ะ ถั่งเช่าป้องกันการจับตัวของสารก่อภูมิแพ้ค่ะ และยังช่วยลดกระบวนการการสร้าง IgE ค่ะ ที่ทำให้มีมากเกินไปในผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้และหอบหืด ซึ่งเป็นสารเคมีที่ร่างกายสร้างขึ้นเมื่อได้รับสารก่อภูมิแพ้ เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการภูมิแพ้และหอบหืดได้ง่ายค่ะ และถั่งเช่ายังควบคุมสมดุลของการตอบสนองของสารก่อภูมิแพ้ได้ดีอีกด้วยค่ะ ทีนี้ใครยังกังวลเรื่องภูมิแพ้อีก ลองหาถั่งเช่ามารับประทานนะคะ ถั่งเช่าเอลาหวังว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณสนใจค่ะ เห็นไหมคะ ภูมิแพ้แก้ได้ง่ายนิดเดียวค่ะ